นี่ครับตรงนี้คือ ต่อหม้อต้นแรกของโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมเลยนะครับนี่คือปฐม ปฐม ของงาน ฐานรากและจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับพี่น้องครับดูเอาไว้ครับผมยินดีมากผมดีใจมากเลยที่ได้ได้มาดูตรงนี้นะฮะแหมมัน มันควรจะมาดูตั้งแต่แรกนะเพียงแต่ว่าตรงนี้เปิดเป็นจุดสุดท้ายเลยเขาเริ่มตรงจุดที่ เรียกว่างานยุ่งๆไปก่อนเลยนะครับแล้วงานขนมขนมหมูหมูเงี้ยเขามาเก็บทีหลังนะครับเพราะมันไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องการจราจรนะฮะสวัสดีครับพี่ๆทุกพี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมขอพามาที่ จุดเริ่มต้นโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมเลยนะครับผมพาท่านมาที่เพียหมายเลขหนึ่ง รถไฟวิ่งไปลพบุรีนะครับวิ่งไปลพบุรีนะครับ ไปเจอกับถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีครับอย่างนี้นะครับตัดนะครับตรงนี้คือส่วนที่ เป็นการ เลี่ยงเมืองของรถไฟทางคู่นะครับวิ่งออกไปอ้อมนี่นะฮะไปบรรจบกับถนนเลี่ยงเมืองตรงนู้นนะครับ ครับนี่เป็นภาพมุมสูงอีกภาพนะครับตรงนี้คือแนวของรถไฟทางคู่เลี่ยงเมืองครับ ตรงนั้นคือรถไฟทางเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ สังเกตได้ว่านะครับ เป็นลายเส้นใหม่นะครับ ตรงนู้นรถไฟที่วิ่งเข้าจังหวัดลพบุรีนะครับ ตรงนี้เลี่ยงเมืองครับเอียงซ้ายเอ่อเอียงซ้ายไปเลยครับเข้านี่นะฮะ นี่นะครับคือ เห็นนะโอ้โหเห็นเตาเข็มไหมครับมาหือมาครับ ผมไม่รู้เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสองเมตรห้าสิบหรือเปล่าไม่รู้นะ สองต้น โอ้ นะครับทำไมวางรูปร่างแบบนี้นะ นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมนึงครับนี่คือเส้นลายของรถไฟทางคู่เส้นใหม่นะครับ เปิดเปิดมานะครับ วิ่งตรงไปเลยนี่นะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีการทำฐานราก เลขหนึ่งถึงเพียงเลขสิบนะอยู่นี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็มีการลงเหล็กกันบ้างแล้วนะฮะนี่ ลงเหล็กกันบ้างแล้วนะครับ นี่ฮะฐานรากนี่ก็เสร็จแล้วเออบางส่วนก็ใกล้ๆเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ โอเค นี่นะครับเรียกว่าจุดเริ่มต้นโครงการรถไฟทางคู่อย่างแท้จริงเลยนะครับผมเดินทางมาน่าจะเป็นเพียงหมายเลขสิบแล้วนะครับผมเดาๆเอานะข้างหน้าก็มีการเทคอนกรีตนะครับ แต่เราเองดูใกล้ๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขารู้นะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปใกล้ๆนะครับแล้วก็โชว์ไปดูนะครับตรงนู้นนะ ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในงานก่อสร้างนะครับผมพามาดูนะครับตัว U Tendon ไปนะครับ นี่ครับผม ที่เขาดัดมาแล้วนะ คาดว่าเป็นท่อขนาดประมาณ ยี่สิบนะครับผมวัดจาก มือของผมเนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นท่อโฮสของการเกลาไปนะฮะ นะครับเนี่ย การดัดโค้งมาแล้วเขาดัดมาจากโรงงานแล้วนะ ตามเชฟที่กำหนด นี่ฮะดูกันจะๆเลย อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมิลลิเมตร หรือห้าเจ็ดเมตรไม่ทราบนะ ในการกาวโฮสนะครับ นะครับ ก็ไปเกร็ดเล็กน้อยนะครับเส้นทางนี้ก็คือ จุดโค้งของ รถไฟทางคู่ที่เลี่ยงเมืองนะครับนี่คือการเลี่ยงเมืองวืบออกซ้ายไปเลยนะครับ นี่คือจุดที่รถไฟทางคู่นะครับจะวิ่งผ่านถนนตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ ไปสู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปด้วยกันตรงนี้ผมสำรวจมาแล้วนะครับ เขาทำฐานรากเสร็จหมดแล้วเทคอนกรีตหมดแล้วนะครับเหลือแต่เพียงการใส่ segment column เท่านั้นเองนะครับ นะครับเขาจะทำเป็นฐานอย่างเงี้ยทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ฐานแบบนี้เขาทำเสร็จ ไปหมดแล้วนะครับ เพียงจุดนี้เนี่ยแค่แค่ถมแล้วก็ดึง sheet pile ออกนะครับจุดนู้นก็เหมือนกันนะฐานราก ฐานรากของ ตัว รถไฟทางคู่นะครับที่เป็นระบบ Precast Column ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งตรงมานะครับปูด วิ่งตรงมานู่นเลยนะครับ ตรงข้ามถนนตรงนี้ผมสังเกตดูจะมีฐานรากอยู่สองต้นนะครับน่าจะเป็น portal น่าจะเป็นตัว portal beam นะครับเพื่อที่จะ cross ข้ามถนนเส้นนี้นะฮะเพราะว่า เสาเดี่ยวๆเนี่ยมันวิ่งมาทางนี้นะครับตรงนี้มันจุดถนนน่าจะ ตำแหน่งของฐานรากมันน่าจะอยู่กลางถนนนะเขาได้ทำเป็น portal นะครับเป็นตัว support ซ้ายขวาแล้วก็ทำเป็น beam cross ข้ามถนนนี้ไปนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ จะ ตรงไปที่นี่นะครับเดี๋ยวเราขับรถไปดูต้นจุดจุดถึงผมเคยรีวิวเอาไว้ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราขับรถไปด้วยกันนะ เนี่ยฮะฐานรากทั้งหมดเนี่ยทำเสร็จแล้ว รอแต่เพียงการติดตั้ง ตัว precast column นั่นเองซึ่งเขากำลังดำเนินการนะฮะตรงส่วนนี้เป็นส่วนสุดท้ายเลยผมว่าไม่เกิน ถามถึงปริมาณนะอาจจะมีสักสามสิบ pier นะ คิดว่านะครับตรงจุดนี้ประมาณสามสิบ pier ซึ่ง เหลือฐานรากอีกประมาณสิบ pier ที่กำลังเทคอนกรีตอยู่นะฮะ เนี่ยตรงนี้จุดจุดสุดท้ายเลยนะครับเกือบสำเร็จแล้วนะครับ ถ้ามีเสาโดโดเดๆขึ้นเยอะๆเนี่ยมันจะดูเห็นเป็นรูปร่างเลย ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่จุด บรรจบอีกครั้งหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไว้แต่เพียงแต่ว่าผมเองเนี่ย วิ่งเข้าไปข้างในสุดๆเลยนะครับเพื่อไปเจอกับเพียหมายเลขหนึ่งแล้วก็วิ่ง มาตรงนี้นะครับ ซึ่งที่เคยกล่าวไว้ตรงนี้คือถนนเลี่ยงเมือง สายสามหกหกจังหวัดลพบุรีครับวิ่งมาตรงนี้ปั๊บ ไปนี่นะครับ ตรงนี้รถไฟทางคู่ครับตัดขอแยกทางจากไม่วิ่งเข้าลพบุรีนะครับไม่วิ่งละวิ่งอ้อมมานี่นะครับเฟิบนี่ครับ ผมอยากให้ทุกท่านมาลงพื้นที่กับผมจริงๆเลยนะครับ อยากให้ท่านเห็นในสิ่งที่ผมเห็น ผมอธิบายอาจจะไม่ ชัดเจนแต่เพียงท่านเปิด Google Map แล้วซูมมาแล้วท่านจะเห็นเลยครับว่ามันมีลายผิวๆ อัดโค้งนี้นะครับโอเคครับผมหวังว่าทุกท่านคงจะ ชื่นชอบนะครับสวัสดีครับ